10-9พี่แว่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟที่มาที่อาร์ต ขึ้นมา1-2จังหวะพี่น้อยชงขึ้นมาโอ้ยติดบล็อกครับโอ้โหเหลือเชื่อเลยครับโค้ชเกิดมาบล็อกเองครับติดพุง ติดอะไรหรือเปล่าครับขอดูหลังนะครับแสบหรือเปล่าครับแสบหรือเปล่าครับทางฝั่ง โอ้แกแสบเลยครับแกบอกครับไม่ไหวแล้วอาร์ตเตะแรงเหลือเกิน โอ้โห บล็อกได้ไงลูกนี้ไม่อยากจะเชื่ออาร์ตเตะยังกับ โอ้ เตะยังกับพายุเลยลูกนี้แต่ว่าติดบล็อก 11-9พี่นั่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟจี้มาที่อาร์ตโอ้โหลูกนี้ส่งขึ้นมาไกลหรือเปล่าลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับโอ้โห รับเอาครับรับเอาลูกนี้ เอาครับเสียเบิ้ลจะคิดหาเหลี่ยมเสิร์ฟไม่ได้ครับวันนี้
ไปดิไป
เสียเบิ้ลโอ้ยังได้อยู่เอายังได้อยู่เจ้าทีขึ้นมาเตะลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหเอาละครับได้แต้มครับ แต้มที่10-11เอาแล้ว10-11เสียเบิ้ลเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปลูกนี้ยังได้อยู่พี่แว่นขึ้นมา1-2จังหวะเจ้าทีเตะลูกนี้หายครับลูกนี้โอ้โห
5-3ลง
แทบจะหมดสิทธิ์รับเลยครับ
5-3ลง
โอ้นี่บ้านหนูผีครับ
5-3ลง
ลองเลยครับตอนนี้
5-3ไป5-3ดิได้กำไรนิดหน่อย
โอ้ ฝั่งนู้นมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับเจ็บเจ็บกินเลยนะครับทางฝั่งนี้เจ็บเจ็บกินเลยนะครับโอ้
5-3 ลง
จะเสียเปรียบหรือเปล่าต้องดูอาการไหวครับไหว
5-3ลง
นี่ครับผู้ชม
5-3 ลงเร็ว
ต้องบอกว่ามาเชียร์กันสนุกสนานครับวันนี้ แล้วก็มันทุกคู่11-10พี่แว่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟจี้มาลูกนี้โอ้โหเสียเบิ้ลขึ้นมายังได้อยู่ลูกนี้โอ้โหบล็อกไม่อยู่ครับลูกนี้น่าเสียดายครับเอาแล้ว10-11เสียเบิ้ลเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่โอ้นิ่งเหลือเกินครับต้องบอกว่านี่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับลงเยอะครับลูกนี้โอ้พยายามจะประท้วงว่าออกครับแต่ว่าไม่เป็นผลครับ
ได้แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้แค่เห็นออก
ต้องดูครับนี่ครับโอ้
ใส่แว่นเลยนะ
คู่ที่แล้วก็เฮมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้จะกะว่าจะเฮอีกครับ
5-3 ลงพี่รัก
ดูทางฝั่งค่ายนวนครเป็นต่ออยู่ครับตอนนี้
5-3 ลง
เพราะว่าเปลี่ยนตัวเตะใหม่
5-3 ลง
ส่วนทางนี้ยังชุดเดิมอยู่ครับแต่ว่าเปลี่ยนเหลี่ยมเสิร์ฟกันแค่นั้นเอง
5-3ลงเลย
11-10เสิร์ฟมาจี้มาที่ทางอาร์ตขึ้นมาชงขึ้นมา1-2จะมาดูนี่โอ้โหบล็อกเกือบดีครับแต่ว่าอาร์ตเตะหาย นี่ครับแฟนๆบอกพลิกไปพลิกมาครับต้องใส่เกลือแล้วครับทีนี้พลิกใส่เกลือครับ โอ้โหเรียบร้อยครับแต้ม11-11ครับตอนนี้ ตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหแน่นอนเลยเกิน นะครับผู้ชมครับผู้ชมครับนี่ครับโอ้โห นี่นะครับ ผู้ชมข้างสนามนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ตะกร้อสู้กันได้อย่างสนุกสูสีกันทุกคู่ นี่นะครับ วันแน่นเลยนะครับโอ้โหนี่นะครับ
แว่นอย่าถอยเดินหน้าไปเลยพี่
นะครับเรามาดูเกมการแข่งขันทางฝั่งนี้ว่าแต้มเท่านะครับ11-11เลข1 4ตัวครับ งวดนี้หรือเปล่าหรือว่างวดหน้าครับ เอาครับ11ไฮโลหรือเปล่า6 4เอียวครับเขาไม่เรียก11ไฮโล นะครับเสิร์ฟจี้มา1-2จังหวะขึ้นมาโค้ดเกินมาที่เจ้าทีเตะลูกนี้ เอ้าบล็อกดีครับเป็นแต้มครับ12-11 12-11จี้มาที่พี่แว่นขึ้นมา1-2จังหวะโค้ดเกินมาที่เตะลูกนี้หายครับลูกนี้โอ้โหออกครับโอ้โห13-11ครับโอ้โห13-11ครับเสียเบิร์จะเป็นไฟเสิร์ฟมาออกครับออกไกลแล้วครับโอ้แล้วครับตอนนี้ลูกเสิร์ฟพี่แว่นต้องมาแล้วครับตอนนี้แต้มตามหลังอีกแล้ว แต้ม11-13 11-13พี่แว่นเสิร์ฟไปลูกนี้หยอดมาที่พี่น้อยขึ้นมา1-2จังหวะขึ้นมายังได้อยู่เจ้าอาร์ตเตะลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับบล็อกไม่อยู่ครับ โอ้แน่นอนเหลือเกินครับเหลี่ยมนี้แฟนๆบอกล็อกแตก คู่ที่แล้วก็ล็อกแตกไปแล้วครับขึ้นมายังได้อยู่13-11เสียเบิ้ลเสิร์ฟจี้ไปพี่แว่นขึ้นมาโค้ดเกินทีเตะลูกนี้ติดบล็อกเน็ตโอ้โหขึ้นแท่นที่14-11แล้ว แต้มได้หรือเปล่าครับ ค่ายนวนครโทษครับ ค่ายนวนครครับ ปะทะกับค่ายบางใหญ่ ลูกเดียวจากเกมครับดูกันยาวๆเลยครับสำหรับช็อตนี้14-11ครับเสียเบิ้ลจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟออกครับลูกนี้โอ้โห พี่แว่นครับ จะสร้างปาฏิหาริย์อีกหรือเปล่าครับค่ายนวนคร ปาฏิหาริย์มี ยังพอมีครับ เป็นไงบ้างครับ ผมสัมภาษณ์เกี่ยวกับธุรกิจเรื่องแอร์ครับตอนนี้ ดาวเทียมด้วยใช่ไหมครับครับจำหน่ายที่ไหนครับ
เพิ่มสินครับ
อ๋อเพิ่มสินครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ครับผม
มีเฟซอยู่เฟซพี่ชื่ออะไรนะ อ้วนสีเชียงใหม่ครับ
ว่าเชียงใหม่ครับ
ครับ นี่แหละครับตอนนี้แต้มยังล็อกกันอยู่ครับ14-11 แต้มเดียวจะเกมครับทางฝั่งค่ายบางใหญ่โอ้ยิ่งเล่นยิ่งดีครับค่ายบางใหญ่ ฝั่งนี้จะล็อกได้หรือเปล่า14-11 ครับ เสียเบิ้ลเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาโอ้โหเรียบร้อยครับจบเกมการแข่งขันครับเอาชนะไปได้ครับ15-11 แต้มไม่มีปาฏิหาริย์ครับ
ครับดอยเบิ้ลบางใหญ่ ยิงแม่นซีโอนะครับปลายเกม
นี่ครับชนะไปด้วยครับ15
62นะครับเจอกับ
โอ้เปลี่ยนเหลี่ยมไหนก็
ครับ บิ๊กซีสะพาน
นี่ครับ ต้องมาขออภัยครับตอนนี้ครับนี่ครับเสียเบิ้ลครับ ค่ายบางใหญ่เอาชนะไปได้ ต้องบอกว่าสูสีกันในตอนแรกครับตอนนี้ช่วงมาขาดช่วงปลายเกม